ขอโทษค่ะทุกคน อันนี้ อี พี สองนะ เราขอโทษนะเมื่อกี้คือแบบเราขอโทษจริงๆ คือมือเผลอไปกดนะ ขอโทษนะ โอเคนะ ให้อภัยเรานะ เออ น่าเกลียดอีกแล้ว เออ มา เรามาแกะ ผงโกโก้กันนะคะ เราลงทุนสักขนาดนี้ อุ๊ย เป็นรอยอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย กล่องเป็นรอยอ่ะทุกคน ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยแล้ว เอาเลยไปทิ้งก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดผงโกโก้ อุ๊ย เป็นรอย น่าสงสาร มาเปิดกันนะคะทุกคน อุ๊ย นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นซองนึกว่าเป็นผงมาเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะ ซอง ใส่ เด็กมิ้น <laughs> นึกว่าจะมีกลิ่นผงโกโก้ เอาจริงๆนะ ครั้งแรกนะที่เราทำขนมเนี่ย ทุกครั้งก็จะสั่งเอานะ แต่ว่าเราก็อยากลอง ถ้าผิงอยู่นะ ถ้าเราทำสำเร็จนะ ผิง เราอยากให้ผิงกิน แต่ผิงไปขอนแก่นคิดถึงมากเลย อยากเมื่อไหร่จะกลับมา ฉันอยากรู้ ไปหากรรไกรเลย อัน <sighs> คิดว่าจะไม่ต้องใช้แล้วเนี่ย กรรไกรอยู่ไหน กรรไกรอยู่ไหน ไม่มีกรรไกรอ่ะทุกคน ใช้มีดเลยทุกคน ไปที่เดิมห้องเก็บของ ว้ายว้ายว้ายพามพาม พูดเล่นนะทุกคน อ่า เดี๋ยวเรามาตัดกัน ไม่ใช่นะทุกคน เอามีดใหม่ปะ มีดเล็กกว่านี้ก็ดีนะคะ อุ้ยหิวแตงอะปากแตงจริง เมื่อวาน เมื่อคืนนี้คือแบบดู เอ เอส เอ็ม อาร์ เขาแบบ อันนั้นเนาะ อุ้ย เกือบไปเห็นกรรไกร เอากรรไกรดีกว่า เพราะเดี๋ยวเผื่อน้องๆหนูๆเด็กๆ อะไรมาดูคลิปเราก็ ไม่สนับสนุนให้ใช้มีดเนาะ ก็ อ่ะ กรรไกรก็ได้ กรรไกรก็ได้ค่ะ กรรไกรนี่ยิ่งไม่คมอยู่ อุ๊บ อืม กลิ่นหอมอ่ะ ไปข้างนอกกัน โอ้ย มือปิดกล้องไปหมดแล้วทุกคน ขอโทษนะ ถ้าเกิดครั้งนี้นะคะ เป็น อันนี้ อี พี สองเลยละกัน แบบ อันนี้ไม่สวัสดีอะไรแล้วอ่ะ อ่ะ สวัสดีก็ได้ โอ้ย ตาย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  สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมจิอิงนะนะคะตบมือค่ะ เย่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  โอเค มาใส่ผงโกโก้กันต่อนะคะ โอเคถ้าดับไปอีกก็ อี พี สามนะคะ ไปต่อค่ะ มี อี พี สองนะ อย่าให้ดับเลย ให้เสร็จคลิปนี้เลย โอเค ต่อไปนะคะจะ เทใส่กล่องนี้นะคะ คุณคะ คุณจะลงไหมคะ ไม่ลงเหรอคะ โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ อุ้ย ให้ดูให้ดู คือแบบ น่ากินมากทุกคน หอมหอม เดี๋ยวให้ดู นี่มันไม่ถนัดเลยค่ะ เดี๋ยวก็หายร้อนแล้วเนี่ย อ่ะ โอเค โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กัน วางไว้ไหนอะ อันนี้วางไว้ไหนอะทุกคน วางไว้ไหน วางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเราจะไปเอาช้อนมาอีกอัน เพื่อตักผงโกโก้นะคะ โอเค นี่นะคะทุกคน ออกมานะคะ แล้วก็ คนเดี๋ยว เราไม่ถนัดเลยอะ อ่ะ คนลงไปค่ะ คือรู้สึกว่านมข้นมันน้อยน้อยมากเลยทุกคน อืม เราอาจจะทำน้อยนะทุกคน เนี่ย คนมันจะเป็นไหมอะทุกคน ต้องเป็นแหละ ต้องเป็นสิคะ ถ้าไม่เป็นคือ ไม่ได้นะคะ เพราะเราจะต้อง ถ้าผิงกลับมาเราต้องทำให้ผิงภูมิใจให้ได้ เราต้องทำอันนี้ให้ผิงกินถ้ามันเฟล ฮะ ทำไมไม่เฟล ใช่ใช่ใช่ทำไมไม่เฟล ใส่ลงไปอีกนะคะ ก็คนอีกนะคะ อันนี้เราเอามาทำไมก็ไม่รู้นะคะ แสดงว่าต้องใช้สองอันนะคะทุกคน คือเราขอโทษนะคะ อันนี้ไม่ได้ร่อนนะคะ อันนี้คือเทลงไปเลยนะคะ ผงโกโก้นะคะ ใครไม่มีก็ไม่รู้นะคะว่าทำยังไงนะคะ แต่ว่า คือเราอันนี้นะคะ จะให้ดู ตอนนี้ก็กลิ่นโอเคนะ ใช้ได้อยู่ ก็เลอะเทอะหมดแล้วนะคะ เล่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเอานี้ไปวางไว้ดีกว่า เนาะ คือทุกคนอันเมื่อกี้มันติดอะแล้วทีเนี้ยคือมันแบบอุ้ยน่าเสียดายมากทุกคน เพราะว่า ผงโกโก้มันแพงแพงแพงแสนแพงเลยนะคะทุกคนนั่งก่อน ก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่อีกค่ะ รอบที่เท่าไหร่ รอบที่สามใช่ปะ พยายามทำให้เหมือนที่ร่อนมากที่สุด เหมือนยังทุกคน แม้แต่อันเดียวคือแบบเสียดายมาก มันแพงมากนะทุกคนของโกโก้ บ้านเราไม่ได้รวยอะไรนะ บ้านใครรวยก็แบบเออมันถูกมากเลยอะดู โดราทำไมลูกไม่สั่งให้พ่อซื้อสักสิบอันหรอลูก เอาหนึ่งนะ คือตอนนี้ ไม่รู้จะเฟลหรือเปล่านะ ถ้าโต๊ะเรียนเลอะคือพูดยังไม่ขาดคำนะคะ เลอะแล้วนะคะทุกคน เลอะแล้ว เฮ้ย มองไม่เห็น นี่ไงทุกคน เห็นปะตรงเนี้ย เห็นไหมเลอะแล้ว เออ สีมันก็น่ากินอยู่เด้อ ไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้เล่นนะ อืม สีก็ไม่เล่นนะ ก็ไม่ได้เล่นอยู่ เออ ก็โอเคอยู่นะ